บรรยากาศโปร่งๆโล่งๆ สวยงามน่าอยู่เนาะมองไปทางไหนเนี่ยมันก็สบายตาเห็นต้นไม้สีเขียวเห็นสนามหญ้า นี่คือพื้นที่สวนพักผ่อนที่เป็นส่วนกลางสำหรับลูกบ้านของภัสสร จตุโชติ-วัชรพลค่ะ บรรยากาศสวยงามน่าอยู่แบบนี้ไม่ต้องไปไหนไกลนะคะ นี่ไงลงทางด่วนจตุโชตินะ ขับรถต่อมาอีกไม่เกิน 5 นาทีถึงบ้านแล้ว โอ้โห สะดวกสบายที่สุด แต่นี่คือ Home Buyer Hot Deal ค่ะ มีที่สุดกว่านั้นอีก เพราะว่าตอนนี้ในโครงการเหลือบ้านเดี่ยวแค่ 3 หลัง ไม่ธรรมดาด้วยนะ เพราะว่าเป็นบ้านตัวอย่างของโครงการค่ะ นึกออกไหม บ้านตัวอย่างมีข้อดีอะไรบ้าง อย่างแรกเลย คุณได้พร้อมงานตกแต่ง คุณได้พร้อมเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า แล้วก็ที่นี่ยังมี Wi-Fi เตรียมไว้ให้ มีระบบ smart home เตรียมไว้ให้ด้วย แล้วก็อย่างที่ 2 บ้านตัวอย่างก็มักจะอยู่ในตำแหน่งที่ดีที่สุดของโครงการค่ะ 3 หลังที่ว่านี้นะคะ อยู่โซนด้านหน้าโครงการทั้งนั้น เดินทางเข้าออกง่าย แล้วก็ เดินไม่กี่ก้าวค่ะ ถึงคลับเฮาส์ไปว่ายน้ำ ไปฟิตเนส โอ้ สะดวกสบาย ยังไม่พอค่ะ บอกแล้วนี่คือ Home Buyer Hot Deal ส่วนลดพิเศษมาก ๆ ทั้ง 3 หลังเนี่ย ส่วนลดไม่เท่ากันค่ะ มีตั้งแต่แสนปลายๆ ขึ้นไปจนถึง 2 ล้านกว่าบาท คุณเอ๋ย ต้องเข้าไปดูของจริงข้างใน ใจเย็น ๆ คุณจะรู้ว่ามันคุ้มแน่นอน อย่างที่จะพาไปดูเนี่ย ราคาปกติ8,500,000 บาท ไม่ขายค่ะ ให้เน็ตไปเลยที่ 6,590,000 บาท เฟอร์นิเจอร์เต็มหลังเลย มาค่ะไปดู โอ้ว้าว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 นี่ค่ะ หลังนี้ที่พามาดูชื่อว่าแบบพาราดิสนะคะ เป็นบ้านหลังกลางในโครงการ โอ้โห คุณเอ๋ยย้ำ นี่คือบ้านตัวอย่างที่เขาขายทั้งหมดเลย งานตกแต่งที่คุณเห็นเฟอร์นิเจอร์ทั้งหลายแหล่โอ้โห คุณดูงานตกแต่งผนังสิ เนี่ย เหมือนออกแนววินเทจนะ น่ารัก น่ารัก อบอุ่นมาก ๆ เลย หลังนี้นะคะ 142 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถได้ 2 คัน โรงรถในร่มซะด้วย แล้วคุณดูพื้นที่ภายในบ้าน ได้หมดนะคะ ราคานี้ 6,590,000 บาท ได้หมดเลย คุ้มมาก ๆ ดู layout ค่ะ การจัดพื้นที่ใช้งานเห็นไหมโถงกลางเนี่ยกว้างๆ คุณดูสิพื้นที่ living อยู่โซนด้านหน้าเนี่ย โซฟานี่ได้ armchair ได้ โต๊ะกลางได้ ชั้นวางทีวีได้ รวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะ ที่คุณเห็นในคลิปโทรทัศน์เครื่องนี้ก็ได้ไป แล้วก็ด้านในโต๊ะอาหาร โอ้ใหญ่มาก 6 ที่นั่งค่ะ สวยๆ สบายๆ พื้นที่โดยรอบนะ โปร่งเนี่ย ประตู เพิ่มเฉลียงออกไปอีกนิดนึง แล้วก็เวลาที่คุณซื้อปุ๊บนะ เขาจัดสวนปลูกต้นไม้ให้สวยๆ หายห่วงอย่างแน่นอน หน้าต่างด้านหลังกว้าง เดินได้รอบเลย โต๊ะตรงนี้ก็ได้ด้วยนะ ผ้าม่งผ้าม่าน เครื่องปรับอากาศ โคมไฟตรงนี้ได้หมด แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องครัวค่ะ เห็นไหม ถ้าคุณอยากเพิ่มเติมนะทำให้เป็นครัวปิดที่มิดชิดมากขึ้น ก็แค่ใส่บานกระจกเลื่อนบานสไลด์แค่นั้นเองจบ เคาน์เตอร์ชุดครัว built-in ไว้ให้ มีซิงค์ล้างจาน มีเตาไฟฟ้า มี hood ดูดควัน มีตู้เย็นเริ่มเทิมเลย 13 คิวได้ตัวนี้ แล้วก็หน้าต่างระบายอากาศนะคะ ด้านหลังเชื่อมกับลานซักล้าง นี่เห็นไหมเปิดออกมาก็จะเป็นสวน แล้วตรงนี้ก็วางในส่วนของระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งเอาไว้ให้ เพื่อที่จะวางในส่วนของเครื่องซักผ้านั่นเอง พร้อมเข้าอยู่มากๆยังไม่หมดมาดูด้านนี้ต่อ ก่อนขึ้นไปชั้น 2 นะคะ ก็จะมีส่วนของห้องน้ำส่วนกลางของชั้นล่าง เอ้ยตำแหน่งเขาวางไว้ดีนะ คุณดูสิ มันจะเป็นช่อง corridor ทางเดินเข้าไปทำให้ทางเข้าห้องน้ำเนี่ยมันหลบสายตามาจากในโซนของ living ถ้าเกิดว่าเรามีแขกมาจะใช้ห้องน้ำเนี่ย สามารถเข้าใช้ห้องน้ำได้แบบไม่ต้องประเจิดประเจ้อมาก เข้ามาดูค่ะ โอเค ลักษณะของห้องน้ำชั้นล่างนะคะ ก็จะเป็นในส่วนที่เรียกว่า powder room นั่นก็คือมีเฉพาะส่วนแห้ง ซึ่งมันโอเคนะ มันทำให้การรักษาความสะอาดเนี่ยทำได้ง่ายมาก แล้วคุณดูงานตกแต่ง สวยค่ะ ตรงนี้เป็นห้องเก็บของใต้บันได ทำสวยอะเนียนมาก บันไดก็สวย มันเข้ากับ งานตกแต่งผนังที่มีลักษณะของความเป็นวินเทจ นี่คือบนชั้น 2 ค่ะ 3 ห้องนอนกับ 2 ห้องน้ำ Master Bedroom ไอ้ยา คุณดูสิ คุณได้ห้องนอนแบบนี้เลย ได้เตียงตัวนี้ ได้โต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้ ได้ชั้นวางทีวีตรงนี้ มีทีวีให้ด้วย 1 เครื่อง ผ้าม่าน โต๊ะข้าง โคมไฟ คือได้ทั้งหมดนะคุณ เครื่องปรับอากาศเนี่ยเป็นแบบฝังในฝ้าด้วยนะ สวยๆ อ้าว ระเบียง ขาดได้ยังไง นี่ งามมากอ่ะ ทำให้ห้องเนี้ยโปร่งแสงธรรมชาติเข้ามาได้เต็มที่เลย อ่ะส่วนนอนสวยๆ ผ่านไปนะคะ ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชัน นั่นก็คือ walk-in closet นี่เห็นไหม แยกตู้เสื้อผ้าให้สองฝั่งนะคะ จะเป็น his ก็ได้ จะเป็น her ก็ได้ แบ่งพื้นที่กัน หรือ เป็น her ทั้งคู่ก็แล้วกัน เสื้อผ้าคุณผู้หญิงจะเยอะ ดูค่ะ นี่ตู้เสื้อผ้า จัดไว้ให้แบบนี้เลย แล้วก็ด้านนี้ สวยๆ เห็นไหมคะ ใช้งานได้จริงทั้งหมด แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือห้องน้ำส่วนตัวใน Master Bedroom นั่นเอง ชุดสุขภัณฑ์ทุกอย่างให้ครบ แล้วก็ ฉากกั้นอาบน้ำ เป็นห้องอาบน้ำเป็น shower แบบนี้เลย โอ้สะดวกสบายค่ะ มีหน้าต่างระบายอากาศให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ ทำให้ห้องน้ำห้องนี้เนี่ยโปร่งมากๆ ระบายอากาศได้ดีไม่อับชื้น ห้องนี้เป็นห้องนอนที่ 2 ค่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ ได้หมดนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งเตียงนี้ ตู้เสื้อผ้าตัวนี้ โต๊ะอ่านหนังสือ แล้วก็ งานตกแต่งทุกอย่างภายในห้อง เครื่องปรับอากาศ มีครบทุกห้องนอนเลยทีเดียว แล้วก็ห้องนี้มีระเบียงด้วยนะ นี่ อยู่ด้านนี้ นี่ โอ้ว้าว เฮ้ย เข้าท่าเลยแหละ เป็นระเบียงที่อยู่ด้านข้างนะคะ ออกมาสูดอากาศได้ สบาย ส่วนปีกด้านนี้นะคะก็จะมีนี่ห้องน้ำส่วนกลางของชั้น 2 นะคะ ฟังก์ชันครบแยกส่วนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower ชัดเจน มีฉากกั้นอาบน้ำให้ด้วย แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นห้องนอนที่ 3 น่ารักเห็นไหมคะ ชุดเฟอร์นิเจอร์ 3 ฟุตครึ่งได้ไปวอลเปเปอร์ตกแต่งผนัง ม่านด้านนี้จะให้เป็นมูลี่ปรับแสงนะคะ เครื่องปรับอากาศ โอ้ยแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งน่ารักเจียว จุ๋มจิ๋มอ่ะคือพร้อมเข้าอยู่ทุกห้อง โอ้โหเห็นแล้วมันอยากได้เหมือนกันเนาะเฟอร์นิเจอร์งานตกแต่งเนี่ยจัดไว้ให้เต็มหลังจริงๆ คุณต้องเข้ามาเลือกดูค่ะ เพราะอย่างที่บอกที่ภัสสร จตุโชติ-วัชรพลนะคะ ตอนนี้บ้านตัวอย่าง 3 หลังสุดท้าย 3 ขนาด 3 งานตกแต่งแล้วก็ 3 ราคามาเลือกหลังที่คุณชอบ แล้วก็งบประมาณที่เหมาะสมกับ budget ของคุณนะคะ เพราะว่านอกจากบ้านสวยๆแล้วเนี่ย พื้นที่ส่วนกลางของภัสสร จตุโชติ-วัชรพล เขาเป็นโครงการแบรนด์เนมค่ะ ผู้ประกอบการเป็นอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำระดับประเทศ เพราะฉะนั้นมาตรฐานต่างๆเนี่ยทั้งเรื่องของการรักษาความปลอดภัย รปภ.กล้อง CCTV ดูแลตลอด 24 ชั่วโมง มีพื้นที่สวนพักผ่อน พื้นที่สีเขียวที่เราเห็นกันไป มีคลับเฮาส์ มีสระว่ายน้ำ มีฟิตเนส แล้วก็อยู่ในตำแหน่ง location ที่ดีด้วย การเดินทางเนี่ยสะดวกมาก เพราะอย่างที่บอกจากโครงการนะคะ ขับรถไปสักประมาณไม่เกิน 5 นาที คุณขึ้นทางด่วนที่ด่านจตุโชติได้เลย เป็นทางด่วนรามอินทราค่ะ มันทำให้การเดินทางไม่ว่าคุณจะทำงานในโซนของศูนย์กลาง CBD นะคะ หรือว่าจะเป็นย่านรามอินทราเกษตรนวมินทร์ลาดพร้าว พระราม 9 ทองหล่อ เอกมัย โอ้โห ทางด่วนเส้นนี้เชื่อมต่อได้ทั้งหมดเลยทีเดียว ง่ายมากๆ แล้วก็รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกด้วยนะ ต้องบอกว่าเหลือเฟือค่ะ ขึ้นทางด่วนแป๊บเดียวนะ คุณจะไปถึงศูนย์กลางอารยธรรม การใช้ชีวิตของกรุงเทพโซนเหนือ นั่นก็คือย่านเลียบทางด่วนนั่นเอง ห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่เนี่ยมีให้เลือกหลากแนวหลายสไตล์มากๆ หรือว่า ไปที่ถนนคู่ขนานวงแหวนกาญจนาภิเษกก็ได้นะคะ ขับรถสบายๆ ชิลๆ แป๊บเดียวถึงแฟชั่นไอแลนด์ ถึงเดอะพรอมนาดหรือแม้แต่พื้นที่ที่อยู่โดยรอบของโครงการใกล้ๆบ้านเนี่ย ถนนสุขาภิบาล 5 วัชรพล สายไหม โอ้โห ทั้ง community mall ทั้งซูเปอร์มาร์เก็ต ทั้งโรงเรียนดีๆ ทั้งโรงพยาบาลที่ได้มาตรฐาน มีครบทุกอย่าง นี่คือความเป็น Good Location ที่มาพร้อมกับ Best Price ค่ะ คุณเอ๋ย บ้านตัวอย่าง 3 หลังสุดท้าย จัดเฟอร์นิเจอร์ไว้ให้เต็มที่ทุกสิ่งทุกอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้า มีระบบ smart home ด้วย อย่างหลังนี้ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ย ชื่อแบบพาราดิสค่ะ พื้นที่ 142 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ จอดรถ 2 คัน ราคาปกติ 8,500,000 บาท ไม่ขายค่ะ จัดราคาเน็ตให้เลย 6,590,000 บาทเท่านั้น มีฟรีค่าโอนด้วย มีฟรีค่าส่วนกลาง 3 ปีแรก ค่ามิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ไม่ต้องจ่าย โอ้โห คุ้มจริงๆ อย่างที่บอกคุณต้องมาเลือกดู เพราะว่ายังมีอีก 2 แบบ หลังใหญ่ขึ้นก็มี หลังที่เล็กลงก็มี โอ้โห บอกเลยว่า ส่วนของหลังเล็กเนี่ยนะ คุณจ่าย 6 ล้านมีเงินทอนค่ะ คิดดูก็แล้วกัน บ้านเดี่ยวพร้อมงานตกแต่งแบบนี้ ราคาแบบนี้ต้องรีบเข้ามา ภัสสร จตุโชติ-วัชรพล ขอบคุณมากที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ